สาม วิธีไปต่อในขณะที่คุณมีปัญหาเรื่องเงินค่ะ เวลาที่เรามีปัญหาเรื่องเงินครูเชื่อว่าหลายคนทุกข์เครียด ทุกข์มาก เครียดมากๆ ไม่รู้จะหาทางออกยังไง วันนี้ครูมาแบ่งปันทุกทุกคนลองเอาไปทำดูนะคะ วิธีการนะคะ ข้อที่หนึ่งการที่เราจะไปต่อได้ มีทางแก้ได้ คุณจะต้องนะคะทำให้ตัวคุณรู้สึกดีให้ได้ก่อน การที่จะทำให้เรารู้สึกดีได้ ให้คุณพาร่างกาย พาตัวเองออกไปในสถานที่ที่คุณชอบ ไปออกกำลังกายค่ะนะคะ หรือถ้ายังไปไม่ได้นะคะ คุณสามารถที่จะยิ้มให้กับตัวเองได้ไหม ยิ้มให้กับตัวเองเพื่อที่จะบอกร่างกายว่า ฉันรู้สึกดีนะตอนนี้ ฉันมีความสุขนะ ร่างกายเขาจะหลั่งสารแห่งความสุขมาให้คุณค่ะ แต่การที่คุณได้ออกไปข้างนอก ได้ไปออกกำลังกายหรือทำอะไรที่รัก นั่นเป็นทางที่จะทำให้คุณรู้สึกดีและมีกำลังใจได้เร็วขึ้น ข้อที่สองก็คือคุณต้องกลับมารักตัวเอง รักร่างกายของคุณ รักจิตใจของคุณ คุณจะต้องทำให้ตัวเองมีความสุข ร่างกายจะต้องแข็งแรงให้ได้ค่ะทุกคน ถ้าสองอย่างนี้ยังทำไม่ได้ การที่คุณจะไปต่อยากมากๆนะคะ ข้อที่สามก็คือหารายได้เพิ่ม อะไรที่คุณทำได้นะคะ ที่ไม่ได้ใช้ทุนหรือลงทุนน้อยที่สุด นั่นแหละคือสิ่งที่คุณควรทำค่ะ